ที่เลย
วันนี้คือออกผลิตภัณฑ์ใหม่คือ Lion Queen ก็เลยอยากจะมามอบนะคะ ให้กับผู้ที่ขับรถขับรา เพราะช่วงนี้ก็คือช่วงแห่งการแบบว่าจะขับรถกลับบ้านกันละ
เดินทาง
แล้วก็หยุดยาวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ Lion Queen ที่จะทำให้ดีดตื่นแรง คือเหมือนเครื่องดื่มบำรุงกำลัง ให้เราเวลาขับรถเราจะได้ไม่ง่วง สมองเราจะแบบ bright เลย อันนี้คือสำหรับคนจะขับรถทางไกล คนทำงาน คนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแม้กระทั่งตื่นมาเบอร์เบอร์เอ้ยงงๆอ่ะอันนี้กระดกเข้าไปเลย มันจะแบบสว่างสมองแล้วมันจะสว่างวาบเลย แล้วก็แบบร่างกายมันก็จะมีแรงในทันทีเลย อันเนี้ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท Power Shot แล้วก็เลยเนี่ยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเมื่อคืน2 ทุ่มเพิ่งได้ ก็เลยอยากจะเอามามอบให้กับผู้ที่ขับรถขับราเนี่ยขึ้นทางด่วนตรงเนี้ยค่ะ ให้ได้ลองรับประทานดูเวลาขับรถก็จะได้แบบตื่น ดีดแล้วก็แรงไปเลย Energy ค่ะ
ช่วยแม่อา
Energy เนี่ยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับพละกำลังเรื่องร่างกายอย่างเดียว มันก็จะแบบคึกคักคึกคักคึกคักแต่อันเนี้ยมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับสมองด้วย แล้วก็มีช่วยเรื่องผิวพรรณด้วย ก็คือเหมาะกับผู้หญิงอะค่ะ มีทั้งแรง มีทั้งสมอง และมีทั้งความสวย นี่คือสิ่งที่ต้องการ แล้วก็ทำราคาแบบที่ทุกคนจับต้องได้ คือ 490 บาท แล้วจัดโปรแรงมากคือ 1 แถม 1 หารแล้วเฉลี่ยซองละ 20 กว่าบาท คือแล้วเป็นแนว healthy ไง คือแบบเครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบชนิดผง สายสุขภาพ
สารสกัดในนั้นยังไงครับพี่แม่
ใช่สารสกัด 15 ชนิดค่ะ เป็นพืชผักผลไม้ ดังนั้นเนี่ยกินได้แล้วก็จะสบายใจ คือไม่ต้องกลัวว่า เอ้ย จะสะสมมาเปล่า หรือว่าบีบหัวใจไหมปวดหัวไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่มี จริง Lion Queen เนี่ยเราก็จับกลุ่มว่าเป็นผู้หญิง เพราะจริงๆ แล้วผู้หญิงเนี่ยยังไม่มีเครื่องดื่มบำรุงกำลังแบบสุขภาพแบบอย่างนี้ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าผู้ชายถามว่าเอาแล้วผู้ชายกินได้ไหม ได้ ระหว่างรอ Lion King เพราะเมื่อมันมี queen แล้ว มันก็ต้องมี king ถูกไหมดังนั้นระหว่างรอ Lion King ออกกิน Queen ไปก่อนได้ค่ะได้เช่นเดียวกันผู้ชายก็จะตื่นคึกคักขับรถไม่ง่วง มีพละกำลัง จะดึกจะดื่น สมมติคุณจะใช้แรงช่วงไหน คุณกระดกช่วงนั้น ถ้าดึกใช้แรงก็อ่ะกระดกได้อะไรอย่างนี้แม่นะ ระหว่างไลฟ์ใช่ป่ะแม่ก็พูดไปพูดไปบอกผลิตภัณฑ์อะไรของใหม่ไปปุ๊บ ระหว่างก่อนไลฟ์กับกินเข้าไปแล้วพูดไปสักพักแตกต่างกันเลย คนดูยังทักเลยว่าพูดแบบปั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 บแล้วแรงอ่ะภายใน 5-10 นาทีนะ อันนี้คือลองจากตัวเองเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าสมองอ่ะมันวาบขึ้นมาเลย มันจะสว่างวาบจากไอ้ที่แบบ เวลาที่เราอ่ะสายตามามัวมัวเวลาที่ขุ่นขุ่นมัวมัวตื่นเช้ามาแล้วไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอกระดกอันนี้เข้าไปคุณจะเห็นถึงความแบบว่าสดชื่นขึ้นมาเลย แล้วก็มีพละกำลังจะไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมได้ทันที ใช่คือเวลาเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราขับรถขับลา หรือแม้กระทั่งไปสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวนี้คนเรานี่คือ work hard play harder เนาะเวลาไปเที่ยวก็ไปให้สุด จะปีนเขาล่องเรือดำน้ำอะไรต่างๆโอ้ยอันนี้มันมาก คุณจะว่ายน้ำเร็วกว่าปลาและปลาฉลาม คุณจะขึ้นสู่ยอดเขาอันอย่างรวดเร็ว คุณต้องเจออันนี้ แล้วก็ออกกำลังกายนี่คือสนุกมาก จากที่เราเฮ้ยออกกำลังกายได้นิดนิดหน่อยหน่อยแต่ถ้าเรากิน Lion Queen เข้าไปอะแรงมันมาจากไหนไม่รู้อะมันก็ทำให้เราได้มีประสิทธิภาพในการใช้กำลังใช้สมองมากขึ้น ก็มีแบบใส่มะเขือเทศใส่ปอมก็คือทับทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรารู้ว่าผู้หญิงอะต้องการแบบอะไรบ้างอะแรงใช่ไหมสมองใช่ไหมแล้วก็ใส่ผิวเข้าไปด้วย แต่ถ้าแบบเอาต้องการแบบผิวล้วนๆเลย หรือว่าเน้นเรื่องผิวก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Power Shot ที่ให้คนแบบกินได้เช่นเดียวกัน ก็คือตอบโจทย์ทั้งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านเองบางคนบอกอุ้ยแม่บ้านใช้แรงโอ้โหแรงนะ เลี้ยงลูกบางคนทำงานบ้านปลูกต้นไม้ทำสวนหรืออะไรต่างๆนะก็กินได้เช่นเดียวกัน เด็กจะอ่านหนังสือสอบนึกออกไหมเด็กอ่านหนังสือสอบต้องการให้สมองตื่น ต้องการให้มีแรงแต่แบบเฮ้ยกินอะไรอะที่มัน healthy อะกินอะไรแล้วแบบเฮ้ยไม่บีบหัวใจกินอะไรแล้วไม่ปวดหัว อันนี้คือจริงๆแล้วไม่ได้จะไปแข่งกับเครื่องดื่มชูกำลังใดๆนะ เพราะมันมีช่องว่างตรงนี้ว่าเครื่องดื่มบำรุงกำลังสำหรับผู้หญิงเนี่ยแล้วแบบผงอะไม่มี คือเราอยากจะแบบเฮ้ยพกพาง่าย บางทีเราจะไปถือขวดอย่างเงี้ยมันก็หนักนึกออกปะเราก็พกเป็นซองแบบนี้ จิ๋วๆน่ารักลายน่ารักแล้วก็คือพกได้ไม่อายใคร เปิดออกมาจะทำหลงทำตกก็เอ้ยเก๋ๆนึกออกมาคือตอบสนองสำหรับผู้หญิงที่ต้องการแบบไลฟ์สไตล์ด้วย พกพาง่ายด้วย แล้วก็ให้มีแรงมีกำลังดีด แล้วก็ให้สมอง bright ได้เลยทันทีนี่เดี๋ยวจะทำให้ดูคุณก็คือเราอะฉีกได้เลยอย่างนี้ เอาอันนี้เดี๋ยวเอาใหม่ เราก็ฉีกได้เลย แล้วก็บางคนแบบไม่มีเวลาเดี๋ยวก็บอกว่าไปหาน้องหาน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ใช้นี้ฉีกอ้าวอันนี้ไม่มีรอยบากเหรอคะหรือยังไงคะ อ้าวคุณคะอ๋ออันนี้อยู่นี่ค่ะขอโทษค่ะ ตายาวค่ะ อันนี้นะคะ ฉีกปุ๊บแล้วเราก็กระดกได้เลย
ไม่ติดคอนะ
อืมอืม อืมอืมอืม ให้เวลาการกลืนนิดนึง เนี่ยก็กลืนไปได้เลย แล้วมันก็จะแบบแซ่บอะคุณมันก็จะออกอมเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากจะดื่มเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ย คุณก็ไปชงน้ำได้ แต่สำหรับบางคนบอกว่า พี่เอาสะดวกก็ฉีกแล้วกระดกได้เลย ก็เหมือนผลิตภัณฑ์ Power Shot ที่แบบฉีกแล้วก็กระดกได้เลย
ดื่มชงน้ำก็ละลายง่าย
ใช่ถูกต้องค่ะจะละลายน้ำได้ละลายน้ำได้ง่ายนะคะก็ถ้าใครแบบ
ได้นะ
อยากสะดวกเนี้ยก็พกไปเลยเนี่ยเป็นซองแล้วก็ติดกระเป๋าตัวเองไว้
ช่องทางการซื้อได้ทางไหนได้บ้างคะพี่แพน
ช่องทางเราก็ขายออนไลน์อยู่นะคะ ตอนนี้ก็คือ Line @HighPowerShot หรือว่าทาง Facebook ตอนนี้เราก็มีแอปพลิเคชันที่คนแบบสามารถสั่งซื้อได้ง่ายขึ้น เพราะตอนนี้แบบใน Line คนเป็นแสนไง แล้วก็แอดมินก็ตอบกันไม่ทัน ลูกค้าก็โอ้ตายแล้วนี่รอข้ามวันข้ามคืนแล้วค่ะจะได้ซื้อไหมคะ เราก็เลยทำแอปพลิเคชัน Power Shot ไว้ ก็คือเราขายออนไลน์เนาะ เพราะฉะนั้นเอาที่อำนวยความสะดวกลูกค้าให้มากที่สุด ซื้อผ่าน Facebook ก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ call center ก็มี ก็สามารถโหลดแอป Power Shot ได้ แล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ